แล้วคำถามที่สองก็คือแล้วเมื่อไหร่ CEO ของ Eatigo จะมาสัมภาษณ์กับเราวะ
เออ
เห็นเขาบอกเขาอยากมาอยู่นี่กูอยากถามเขาเรื่องอะไรรู้ป่ะ
กู
คริสตัล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็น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 
กูอยากถามเขาเรื่องคริสตัลไอ้
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
ที่ โอเค โอเคได้ หน้ามึงเริ่มแดงละ
เบาเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
โอเคได้ อ่ะโอเค แล้วสรุปจากซีริงโก้ตอนนี้มาอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมาอยู่ทีมฮอตอน
ทำได้กี่วันละ
เข้าอาทิตย์ที่สอง
เอาเข้าอาทิตย์ที่สอง
เข้าอาทิตย์ที่สองแล้ว
โอเคก็เรื่องราวของคุณเบอร์ดี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้ก็ถ้าเป็นอย่างของ ของกูต้องสรุปด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่
มึงไม่สรุปให้กูใช่ไหม
เดี๋ยวกูสรุปให้มึงก็ได้โอเคก็คือว่า คือผมเล่าให้ฟังนี้คือถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปอ่ะในแต่ละช่วงของคุณเบอร์ดี้เองอ่ะตั้งแต่ตอนเรียนจบออกมาใช่คุณเบอร์ดี้เลย
คุณเลยเหรอ ขนลุกเลยเหี้ย
<laughs> ตั้งแต่ตอนเรียนจบออกมาเหตุผลที่ไม่เข้าบริหารธุรกิจจนไปเข้าไลน์จนไปยื่นสมัครงานทุกเอเจนซี่
อืม
ด้วยตัวเองจนไปถึงแบบ
อืม
ทำงานอยู่ที่สตาร์ทอัพแม้กระทั่งแบบได้เอเจนซี่แล้ว2สัปดาห์ลาออกอะไรมองเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับมาเราจะสังเกตได้ว่ามัน connect the dot กันไปเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะเอาตรงๆว่าแม้แต่คุณเบอร์ดี้เองอ่ะเขายังไม่รู้หรอกว่าทุกวันนี้เขาจะมาลงเอยที่ Tim Hortons คือแผนแรกของเขาอ่ะเขาอาจจะไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็ได้
เออ
แต่มันก็มีเหตุผลของมันที่ไปอยู่ที่ Tim Hortons แล้วเมื่อเรามองย้อนกลับไปอ่ะมันถึงจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่ Tim Hortons ได้ไง
เออ คือแบบอย่างถ้าให้สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่าเราอาจจะมีภาพหนึ่งภาพหนึ่งที่เราอยากจะเป็นที่เป็นเป้าหมายของเราไว้แต่ว่า
อืม ใช่
ไม่อยากให้คิดว่าเป้าหมายเราคือทุกสิ่ง
อืม
มันเป้าหมายมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วแบบคือมันควรจะเราควรจะมี flexibility ที่เพียงพอในการที่จะปรับชีวิตของเรา
ใช่
แบบให้ไปในแบบเพื่อให้มันก้าวไปข้างหน้า
อืม
คือถามว่าถ้าคุณอยากจะแบบหยุดรอ moment ที่ใช่อย่างเงี้ยบางทีมันก็ตอบยากเหมือนกันนะว่าไอ้ moment ที่คุณบอกว่ามันใช่มันจะใช่สำหรับคุณหรือเปล่า
อืม
แล้วแบบ cost ที่คุณต้องเสียในการรอคืออะไร
มันสามารถยืดหยุ่นได้
บางทีมันสามารถที่ถึงได้บางทีแบบอย่างแบบอย่างเงี้ยอย่างในการทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยคือกูอาจจะแบบเอ้ยรู้สึกชอบอยากทำคอนเทนต์อยากทำโฆษณาตั้งแต่แรกเงี้ยคือในระหว่างทางเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ดูไม่เกี่ยวข้องเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างเงี้ยวันนึงมาเราก็แบบอย่างเงี้ยวันนี้เราก็แบบเราก็มี Podcast ของตัวเอง
อืม
คือถ้าถามอาร์มได้คือแบบ กูก็ direct พอสมควร <laughs> นึกออกปะคือแบบอย่างแบบโอเคอาร์มอาจจะมีไอเดียที่แบบอยากทำนู่นอยากพูดนู่นอยากพูดนี่แต่แบบอ่ะกูก็จะแบบโอเคอ่ะ
อืม
shape direction เราไปทางนี้กันมึงอยากพูดประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะงั้นเราไปทางนี้
อ่า
ถูกไหมมันก็แบบอย่างน้อยที่สุดคือสิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ต้องทำเป็นอาชีพก็ได้
อืม
อาจจะใช้เป็นแบบทำเป็นแบบside business ไปหรือว่าทำเป็น hobby
ใช่ โอเคครับก็ถึงตาคนสุดท้ายนะครับ
ประมาณนี้อ่ะ ถึง finale ของเราแล้วผู้มากประสบการณ์ที่สุดคือพี่กฎ
<laughs> ครับ
คือ
นั่นเองครับอ่ะมา
โอเคครับพี่กดครับ
ฟังน้องๆพูดแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบว่าเราฉีกไปเลยนะฮะ
เราฉีกไปเลยเหรอ
เราฉีกไปเลยฉีกไปเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย
ไอ้ดีดี
ใช่ถือว่าเป็นการฉีกแบบฉีกไปเลยเพราะว่า อย่างแรกประสบการณ์ เนี่ยของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ มาเป็นแบบ นักเรียนทุนพี่ไม่ได้มาเป็นแบบเด็กที่แบบเด็กเรียนน่ะ
อ่า
เออ
พี่มาเป็นแบบสายเกเรเลยฮะ
อ่
อ่าโอ
สายเกเร
า
เค
เลย
โอเคโอเค
เพราะนั้นพี่ขอพูดจบมาเนี่ยครับพี่ขอพูดเรื่องของโอกาสก่อนนะครับเพราะว่
อ่าโอเค
โอเค
าของพี่เนี่ย
นี่ไม่มีจะพูดขายตรงไงไม่รู้เลย <laughs> อ่าโอเค
ส่วนมากเนี่ย ส่วนมากเนี่ยพี่ มาจากทางโอกาสจริงๆนะขอแค่เพียงคุณไม่ปฏิเสธทุกโอกาสที่ไหลเข้ามาหาคุณนะครับ
อ่า อ่าโอเคครับ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสารภาพตรงนี้เลยครับไลฟ์นี้เท่านั้นนะฮะก็คือ พี่เนี่ยจบม.6 มาเนี่ยครับโหเขาเรียกว่า คุณครูเนี่ยยัดเยียดให้จบนะฮะ
<laughs>
ใช้คำว่ายัดเยียดให้จบนะครับชีวิตเนี่ยมาเป็นอาจารย์นี่คือจับพลัดจับผลูจริงๆนะครับเพราะว่า ม.6 เนี่ยทุกคนอาจจะถ้าเกิดให้เดาเนี่ยทุกคนอาจจะเดาว่าจบมาด้วยเกรดเฉลี่ยอย่างน้องอาร์มจบมาด้วยเกรดเฉลี่ยอะไรครับ
เอ้ยเอาจริงๆเหรอ
จริงๆเลย
2.05ครับ
โอ้โห
ใช่
2.05 เบอร์ดี้ครับ
3.4ครับ
เฮ้ย 3.4เหรอ
โห
มอันนี้มปลายฮะ
ไม่มปลายหรือม
มปลาย
อ๋อมปลายอ๋อโอเคมปลายผมน่าจะประมาณ3.5
เจโดเป็นไง
เออ 3.4
เออแต่มหาลัยผม2.05
ของพี่ เนี่ยนับว่าถูกเข็นจนจบเนี่ยเพราะว่าพี่จบม.6 มาด้วยเกรดเฉลี่ยเด็กสายวิทย์ด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
1.89 ครับแบบ
ดี
คือแบบเขาเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยคือเขาให้จบที่ 1.8 ห้ามต่ำกว่า
อ่า
อ่า
นี้นี่คือ
อ่า
1.89 คือถ้านับเป็น
คือถ้าพลาดไปสักวิชาหนึ่งคือจบแล้ว
ใช่ ใช่แต่ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยคือเรียนมาเนี่ยอาจารย์รู้คุณครูรู้ว่าเราเนี่ย
อ่า
เก่งปฏิบัติแต่เราไม่ชอบทฤษฎี
อ่า อ่า
เพราะว่า
ปัจจุบัน
โอเคโอเค
คือเกรดมันแบบมันโหนโดยชัดเจนนะฮะเพราะว่าวิชาที่เป็นวิชาปฏิบัติเนี่ยเราอะมาเกรด
เออเออเออ
เก่งแต่ใช้กำลังนะเนี่ย
เต็ม ใช่ เก่งไม่ใช้สมองฮะเก่งใช้แรงอย่างเดียว
ใช้กำลังมากเลยอ่ะ
พอจบมาเนี่ยก็ไปต่อมหาลัยใช่ไหม
ใช่
ชีวิตมหาลัยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ตอนที่เลือกเรียนเนี่ยใช่ป่ะเพราะทุกคนพูดถึงเรื่องช็อตในการเลือกเรียน
อืม
เออเออ
เออ
ป.ตรีเนี่ยพี่เลือกเรียน com sci
อืม
เออ
พอได้ยินว่าน้อง บัดดี้แบบ com sci เหมือนกันก็เลยแบบเฮ้ยนะครับแต่มีความคิดไม่เหมือนกันตรงที่ว่า com sci เนี่ยของเราไม่ได้จบไปทางหมอนะ
เออ เออ
<laughs> com sci เนี่ยของพี่เป็นทาง computer science ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ก็คือไปทาง
อืม
โปรแกรมเมอร์ developer อะไรอย่างนี้
อ่าเออเออเออ
นะครับ เหมือนกันมหาลัย 2.0 กว่าใช่ป่ะ
เออ
ผมอ่ะเป็นคนที่มีพัฒนาการนะครับทุกคนวันนั้นตั้งใจฟังนะฮะผมจบมาด้วยเกรดเฉลี่ย 2.3 นะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห้
โอ
อ่า
ผมมีพัฒนาการนะครับเพราะนั้นเนี่ย
เออ
อ่า
เกรดเฉลี่ยอย่างชัดเจนนะครับไปทางด้านโปรแกรมเมอร์และมัลติมีเดีย
อืม
นอกนั้นนะครับเกรดแบบเอียงครับเคยเห็นตาชั่งไหมครับตาชั่งไปทางด้านแบบ
อื ม
เขาเรียกอะไรด้านฐานข้อมูลนี่คือเอียงลงอย่างนี้เลยฮะแล้วไปทางด้านกราฟิกนี่ขึ้นอย่างนี้เลย
อืม เออ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยจบมาเนี่ยจริงๆถามว่ารู้ตัวเองไหมในการเลือกเรียนไม่รู้นะตอนนั้นน่ะไปเลือกเรียนวิทย์คอมเพราะว่าเราชอบเล่นเกม
อืมเออเออเออเอ้ยไม่พี่ไม่ตลกเพราะว่าเพื่อนผมหลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนที่ผมไปเรียนแบบวิทย์คอมเพื่อนผมมาเรียนวิทย์คอมจุฬาไปเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนแบบมสี่มห้าคือโดดเรียนเล่นดอทเอด้วยกัน
ตลกไหมใช่ คนส่วนมากจะตอบแบบนี้จริงๆนะทำไมถึงเลือกมาเรียนวิทย์คอม ใช่เพราะชอบเล่นเกมก็เลยกลายเป็นว่าไปเรียนวิทย์คอมเพราะนั้นเนี่ยขอบอกตรงนี้นะฮะว่าวิทย์คอมไม่ได้สายเล่นเกมนะฮะถ้าสายเล่นเกมไปเรียนสายอื่นนะครับไปเรียน
เออ
marketing ก็ได้นะครับหรือไปเรี
เออ
ยนแบบพวกแอนิเมชันในยุคปัจจุบันมีพวกแอนิเมชันแล้วไปเรียนพวกนั้นแทนนะครับไม่ใช่โปรแกรมเมอร์แน่นอนนะครับทีนี้พอจบมาเนี่ยมันได้โอกาสและโอกาสสำคัญเลยนะครับก็คือโอกาสที่ได้ไปทำงานตอนฝึกงาน
อืมอืมอืม อืม
พี่ไปฝึกงานกับตระกูลวังหลีก็คือ ทำฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ่าเออเออ
อ่า
ไปอยู่ในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่เชื่อไหมครับบททดสอบแรกเลยคือบ้านพี่อยู่พุทธมณฑล
เออ โอ้
แต่พี่ต้องไปฝึกงานที่ฟิวเจอร์รังสิตคือช็อตแรกที่ต้องเลือกนะ
มันไม่ข้ามจังหวัดอ่ะ
ใช่ช็อตแรกที่พี่ต้องเลือกนะคืออย่างแรก
ไม่ได้ข้ามจังหวัดเดียวนะสองจังหวัด
คุณต้องตัดสินใจก่อนเลยว่าคุณต้องตัดสินใจที่จะเดินทางจากพุทธมณฑลไป ฟิวเจอร์รังสิตเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ60กิโล ต้องถามเราก่อนถ้าเป็นเราเนี่ยเราเลือกไหม
70 กิโลเลยเหรอ
60-70 โลอ่ะพุทธมณฑล
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยใกล้เคียงอย่างตอนที่กูทำแบบทำอีทิโก้อะ
60 โล
เออ
เอ้ยแต่ของกูน้อยกว่าเพราะกูไปกลับมา50 โล
ใช่นี่คือไป60โล 60โล
ไอ้เหี้ย
คือต้องตัดสินใจมากนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทำงาน 9:30 10 โมงเปิดห้าง
อืม
แป๊บนึงนะเราออกจากบ้านกี่โมงอะ
ออกจากบ้านเนี่ยต้องออกบ้าน 7 โมง
ออกจากบ้าน7 โมงเลยเหรอ
เพราะว่าใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมง
โอ้โห
ตอนเช้าด้วยอ่ะ
ใช่เพราะมันคือช่วง prime time อ่ะ
เออเออ
เออ
คือแบบตอนนั้นตัดสินใจมากเลยนะคือแบบคิดดูเอาไงดีวะงานใกล้ๆก็มีทำไมกูไม่ทำทำไมกูต้องไปลำบากไกลขนาดนั้น
เออ เออ
เออ
วะ
สาทรยังใกล้กว่า
ใช่แต่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบรถติด
อืม
เรารู้ว่าออกนอกเมืองรถไม่ติดแน่ๆแต่ตอนนั้นน่ะคิดไม่ได้ว่าทำไมกูไม่ออกนอกเมืองไปทางนครปฐม ออกไป
<laughs>
ทางรังสิตคือก็ทนออกไปนะคือทน
อ่า
เออเออเออ
ทำงานนะจริงๆใช้คำว่าทนแต่พอดีตอนนั้นน่ะมันได้โอกาส
แล้วจานไม่อยู่หออ่ะ
ก็พอดีมี roommate มีเพื่อนอยู่ด้วยมีเพื่อน
อ๋อ
อ่
อยู่ด้วย 2 คน
โอเค
า
ก็เลยแบบเรามีบ้านอยู่แล้วไงตอนนั้นจริงๆแล้วอ่ะระหว่างเรียนเนี่ยครับ
อ่า
พี่ก็ทำงานเขียนโปรแกรมเมอร์เขียนเว็บ
อืม
อ่า
เขียนเว็บอยู่แล้วก็เลยมีพอจะมีรายได้อยู่บ้าง
อื
ตอนนั้นเนี่ยก็ยังพอจะฟุ้งเฟ้อได้บ้าง
ม อ่าโอเค
นะครับฟุ้งเฟ้อขนาดไหนคิดดูเดินทางจากนะครับพุทธมณฑลไปรังสิต
เวอร์ อ่า
เนาะก็ไปถึงนั่นเนี่ยไปเป็นตำแหน่ง
เออ
IT Support
อ่า
อืม
ไป support ก็เลยเริ่มรู้ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบรู้แน่ๆ
อืม
IT Support เนี่ยมชกฮะไม่ใช่กูเลยนะครับคือ
<laughs>
แต่วงเล็บไว้นะคือเราก็ยังไม่ปฏิเสธโอกาสเพราะว่า
อ่า
อืม
คือพี่อ่ะคิดอย่างนี้ ก่อนที่เราจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรครับขออย่างเดียวคือคุณลองทำมันหรือยัง
อืม
อืม
คุณต้องลองทำมันก่อนครับก่อนที่คุณจะตอบว่าคุณไม่รู้หรือว่าคุณจะพูดว่าเนี่ยไม่ใช่ทางของคุณอ่ะคุณลองทำก่อน
อืม
ลองอยู่กับมันสัก3 เดือนครับแล้วคุณจะรู้ตัวเองครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบเพราะ
อืม
อืม
ว่าอะไรก็ตามครับที่คุณชอบแต่พอคุณทำไปแล้วคุณไม่ได้สิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณจะเริ่มไม่ชอบ
อืม
อืม
พี่คิดอย่างนี้นะพี่คิดอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยอดทนทำนะครับ
อืม
IT Support ไป3 เดือนแต่ตอนนั้นน่ะในระหว่างที่เข้าไปเรียนรู้งานอยู่ในส่วนของฟิวเจอร์รังสิตเนี่ย ก็มีโอกาสได้ไปคลุกคลีเพราะเราซ่อมบำรุงไงใช่ป่ะเรา
อืม
อืม
IT Support เราก็ได้ไปอยู่หน่วยนั้นหน่วยนี้หน่วยนั้นบัญชีบ้างเศรษฐศาสตร์
อืม
HR บ้างทรัพยากรไปดูหน่วยคอมไปดูกราฟิกบ้างก็เลยไปเห็นในส่วนของกราฟิกที่ตอนนั้นกำลังขึ้นโครงการ SPELL
อืม
อ่าโอเคโอเค
โครงการที่เป็นส่วน SPELL พอดีแล้วพอดีตอนเราจบมาครับตอนเราเรียนอยู่เราเรียนมาทางด้านโปรแกรมเมอร์และ
เออ
อืม
เรา thesis ที่ใช้จบเนี่ยเราเขียนเกม developer
อื
เพราะนั้นเราเริ่มเขียน
อืม
ม
3D ตั้งแต่ตอนช่วงที่เรียนละเพราะเรารู้แล้วว่าทางเนี้ยเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกทางด้าน
อืม
3D 3D design 3D develop เพราะว่า งาน IT ส่วนมากเราต้องรู้อย่างนี้ก่อนงาน IT ส่วนมากคืองานดูแลคน
อืม
อืม
และเราดูแลการที่เราทำงานกับคนดูแลกับคนเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้น
อืม
อืม
เพราะคนมีปัญหาตลอดเวลา
ใช่
คนที่ไม่มี
อืม
user ที่ไม่มีความรู้หรือ user
อืม
อืม
ที่ไม่มีความรู้ทางด้าน develop เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีคำถามพอมีคำถามสิ่งที่เขาจะโทรเรียกคือใคร
อืม ไอที
ไอที
IT มันรู้สึกว่าเราเลยรู้สึกได้ว่าเราแก้ปัญหาไม่จบ
อืม
แต่พอมาเป็นด้านออกแบบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจบเพราะเรา
อืม
อืม
ขายงานนี้ไปพุชงานนี้ไปงานนี้โอเคปุ๊บเราเอาขึ้น
อืม
เราไม่ต้องมานั่งแก้แล้วเพราะว่าแก้อะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูก
ใช่ใช่
พูดถูกว่างานพวกนี้
ถูก
ถูกถูก
คืองานกราฟิกเนี่ยเรา ปุ๊บลงมาถ้าเกิดหัวหน้าปุ๊บ
เออ คือมันไม่เกี่ยวกับ
ขึ้นจอปุ๊บ
work ไม่ work
ใช่
อ่า
คือ performance คืออีกเรื่องหนึ่งแต่งานมึงเสร็จ
งานพวกนี้คือไม่มีถูกต้องฮะมีแต่ถูกใจ
อ่า อ่า
อืม
ถูกแล้วไหมงาน
ถูกใจลูกค้
ถูก
ด้านนี้คือจะถูกใจลูกค้าฮิตกับลูกค้าไหมถูกต้องไหมเพราะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกได้เลยว่าเราชอบนี้ก็เลยเขียนเป็นโปรเจกต์ในการเขียนเกม
าถูกใจแบบเออ อืม ใช่ อืม อ่า
แล้วพอเราไปอยู่ในคุกคีกับวงการที่เขากำลังทำ SPELL อยู่พอดี
อ่า
เราก็เลยได้มีโอกาส ผันตัวเองนะครับจาก IT Support เนี่ยไปช่วยออกแบบทีมงานสเปล
อ่า
อ่าออกแบบอะไรตอนนั้นพี่
ออกแบบสวน garden ตรงหน้าเซ็นทรัลหน้าฟิวเจอร์รังสิต
อ่าอ่าแล้วฟิวเจอร์อ่ะ
เราจะเห็นว่ามีแบบมีขั้นบันไดมีสวน garden ตรงนั้นน่ะ
อ่า
คือตรงนั้นนะครับมีชื่อพี่ออกแบบอยู่ด้วยนะนี่
นี
นะครั่บ
เฮ้ยจริงเหรอไปดูได้ตรงไหนในสเปลอ่ะ
ไปดูในทีมของฟิวเจอร์รังสิตมันจะมี direct อ่ะมันจะมี
อ่า
คือพี่ก็เป็นหนึ่งในคนออกแบบด้วย
อ่า
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ามี skill ในการออกแบบระดับหนึ่งออกมาติดตัวออกมา
อืม
พอหลังจากทำงานที่นั่นได้ประมาณสัก5 เดือนเพราะว่าฝึกงานไป3 เดือนแล้วก็หลังจากฝึกงานปุ๊บไปทำต่อเลยคือทำได้2
อ่าอ่า อ๋อแล้วก็ทำต่อ
เดือนก็โดนไล่ออกไม่ใช่ออกเองฮะออกเองเพราะรู้สึกว่ามันเดินทางไม่ไหวไง
อ่าทำไมออกอ่ะ อ๋อ
เพราะเราต้องตัดสินใจแล้วอะเพราะว่า5 เดือนเราก็ยังคงต้องอยู่พุทธมณฑล รังสิตพุทธมณฑลรังสิต5 เดือน
ว่าแต่อืมอืมจริงๆก็จะเยอะนะ
ถือว่า นานนะ
แล้วจานกลับถึงบ้านกี่โมงอ่ะ
ก็
ปกติ
เลิกงานนึกภาพอย่างเงี้ยนะน้องๆเลิกงาน 2 ทุ่ม
เออเลิกงานสองทุ่มเหรอ
นะครับ6 โมง บางที6 โมงถึง 2 ทุ่มประมาณนี้
อ่า
จะใช้เวลา2 ชั่วโมงในการเดินทางกลับบ้าน
อ่า
ยังไงก็สองชั่วโมง
ยังไงก็2 ชั่วโมงและยิ่งตอนดึกๆเย็นๆเนี่ยที่ออก 2 ทุ่มเพราะว่า6 โมงเนี่ยเป็น prime time
อืม
ใช่
6 โมงเนี่ยมีโอกาสจะ3
พีคเลยอ่ะ
ชั่วโมงถึงบ้านเพราะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจออกช่วงทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเป็นช่วงที่คนเนี่ยไปดูละครกันแล้ว
อ่า
อ่า
โอเคโอเค
พื้นถนนเริ่มเบาบาง
อ่า
อืม
ก็เลยพอจบ5 เดือนใช่ป่ะก็มีโอกาสที่2เข้ามาก็คือไปยื่นรีซูเม่สมัครงาน
อืม
อืม
พี่โชคดีอย่างที่พี่บอกว่าโอกาสสำคัญตรงที่ว่าพี่ไม่เคยปฏิเสธงานไหนเลยก็เลยไม่เคยโดนปฏิเสธงานเลยสักงาน
อ่า
อืม
เดียว ไม่เคยส่งรีซูเม่ไปแล้วเขาไม่เอามาก่อน
นี
โอ้โหโคตรหล่ออ่ะ
่
โคตรหล่ออ่ะ
นะครับ ดูดีนะดูดีนะครับก็เลยไปได้บริษัทที่2ที่ทำงานต่อมาคือบริษัทไอยาลาแพลเน็ตคือทำ
ดูดีดูดีดูดี อ่า ไม่ใช่ข้าวใช่ป่ะ
ชื่อนึกไม่ออกใช่ไหมคือทำเกมครับต้มยำกุ้ง
อ๋อ
แล้วก็ท
เกมต้มยำกุ้งเหรอ
ไอ้บริษัททำเกม
ำบริษัททำเกมทำเกมที่ชื่อว่าต้มยำกุ้งกับเกมไอ้นี่ก้านกล้วย
เฮ้ยรู้จักรู้จัก อ่าโอเค
เกมก้านกล้วยอ๋อโอเคโอเค
ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาแรกที่เรามีโอกาสได้คลุกคลีกับเกมอย่างแท้จริงนะ
โอเค เออ
อ่า
ครับก็เลยกลายเป็นว่ารู้เลยว่า เนี่ยแหละทางกู
ทางเราโอเค
รู้สึกว่าได้ดีไซน์แล้วรู้สึกว่าไอ้สนุกว่ะทางนี้แม่งจบแต่ปัญหามีอยู่อย่างเดียวครับคือ มันไม่ตอบโจทย์คุณเรื่องเงิน
อื
อ่า
เงินเยอะนะแต่เงินเยอะมาเป็นช่วง
ม
มันแล้วแต่โปรเจกต์
อืม
ๆถ้าขายโปรเจกต์ได้โบนัสคุณเยอะ
อืม
เพราะพวกบริษัทเกมพวกนี้เขาเอา outsource อยู่แล้ว
ใช่ใช่
outsource เข้ามาเพราะนั้นเนี่ยถ้าโปรเจกต์เขายังขายไม่ได้นั่นหมายถึงเงินของคุณก็จะเบรกไปด้วย
เข้าใจ
นึกออกไหมครับถ้าเกิดพอเราทำงานปิดโปรเจกต์เนี่ยก้านกล้วยกับต้มยำกุ้งได้ปุ๊บได้เงินก้อนมาปุ๊บออกเลย
อืม
เพราะเรารู้ว่า มันไปต่อยากมันไปต่อยากในการดูแลตัวเอง
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ชีวิตหลังเรียนจบเนาะเพราะ
อืม
อืม
เราเป้าหมายของเราคือเหมือนที่วัดบอกว่าอายุเท่านี้อยากจะมี1 ล้านเช่นเดียวกันพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบตั้งใจไว้ว่าก่อน30เนี่ยพี่ต้อง
เออ
มีรายได้เดือนละ1 ล้านเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง
อืม
โอ้โหถ้าเกิดอยู่บริษัทเกมต่อไปไม่น่าได้ ไม่น่าได้เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องเวลาต้องพูดอย่างนี้มันยืดหยุ่นนะคือเราไม่ต้องทำงานเต็ม
อืม อืม
100% แต่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเพราะเรา
อืม
develop ตลอด
อืม
ก็เลยบวกกับที่ทำงานด้วยมันไกลเหมือนเดิมเลย
อืมใจละ
ไกลไกลอีกครับตอนนั้นเดินทางจากย่าน พุทธมณฑลเหมือนเดิม
อืม
นั่งตรงที่พุทธมณฑลไป
อ่า
อืม
ทำงานอยู่ที่บางซื่อ
โอ้โห ว่าหนักกว่ารังสิตอีก
ใช่รถติดเหมือนกันก็เลย
<laughs> ว่าหนักกว่ารังสิตอีกอ่ะ
เอาทำก็ได้ทำเพราะว่ารอบเนี้ยทำเพราะว่าเราชอบเกม
โหแล้ว อ่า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 
อ่าอ่า
เกมรอบนี้เราเลือกเพราะว่าโอกาสในการทำเกมอย่างแท้จริง
อ่า
เออ
คิดว่าจะเป็นทางที่ถูกต้องของเรา
โอเค
ซึ่ง เฮ้ยใช่ว่ะ มันเป็นทางของเรานะแต่ไม่ใช่ทางของเราที่เราจะทำไปตลอดชีวิต
อืม อืม
อืม
เราพูดอย่างนี้ทำเป็น hobby ได้
โอเคโอเค
มันก็เลยเป็นเหตุให้เราเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันที่เราทำอยู่เราก็จะมี hobby เกี่ยวกับเกมเข้ามาด้วย
อ่า
เดี๋ยวค่อยเล่าไปนะครับผมมีอะไรเท่าไหร่เนี่ยมีเวลาให้ป่ะ
พูดจริงๆว่าเอาตรงว่าไม่เหลือ
มันเกินมานานแล้ว
มันเกินมานานแล้ว
เออมันเกินแล้ว
มันเกินแล้วก็เล่าไปเลยแล้วกัน
แย่แล้ว
เอาให้ไม่ถึงชั่วโมงก็พอเหลืออีก 13 นาที
โอเค ทีเนี้ย
อ่า
พอหลังจากจบบริษัทเกมเนาะ ก็ รอบนี้ก็เริ่มเป้าหมายของเราเริ่มมาหาเวลาแทน
อ่าโอเค
เรารู้สึกว่าเราคิดถึงเรื่องเวลาทำเงินมากกว่าเวลาทำงาน
อืม
อ่าโอเค
ก็เลยมาสมัครที่ network ใกล้ๆบ้านก็คือมหาลัย
อ
อ่า โอืเค
ที่มันตลกคือตรงนี้ครับคือเหตุผลที่มาเป็นอาจารย์ได้เพราะตอนที่ยื่นเนี่ยยื่นเป็นฝ่าย
ม
network
อ่า
โอเค
ยื่นฝ่าย network เพราะเรารู้สึกว่า network เนี่ยไม่ต้อง full time
อ่า
อืม
คิดแค่นั้นเองแต่พอเขาอ่านดูรีซูเม่ปุ๊บดู portfolio เราปุ๊บเขาถามเราว่าเราเป็นอาจารย์ได้ไหม
อืม
เราเคยสอนไหมเขาอยากได้กำลังได้ตัวคนสอน
อืม
3D
อื
เพราะว่าความสามารถเรามันพูดมามันเป็น
ม
3D หมด
อ่าอ่าอ่า
อืม
เราก็บอกเราสอนไม่ได้ สอนไม่ได้ครับผมไม่เคยสอนใครมาก่อนครับสอนตัวเองยังงงเลยเขาก็บอกว่าให้ลองดูก่อน
อ่า
อืม
เขาใช้คำนี้เลยให้ลองดูก่อนช่วงซัมเมอร์ถ้าเกิดสอนแล้วประสิทธิภาพหรือเด็กประเมินออกมาแล้วมันได้ คุณไปต่อได้
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ได้
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ระหว่างนี้เขาให้เงินเดือนคุณนะคุณยังมีเงินเดือนปกติ
อืม แล้วทำไมพี่อ่ะแบบถึงแบบยอมทำไงเพราะว่าตอนแรกเหมือนแบบพี่อยากทำแบบเพราะมันไม่ใช่ full time ปะแบบไม่ต้องอยู่ตลอดเวลาพี่อยากได้
ใช่
อ่า
เวลาแต่ถ้าแบบพี่สอนพี่ก็ต้องสอนเต็มเวลาปะ
นี่แหละ point หลักมันคือเรื่องของโอกาสที่พี่บอกพี่มองว่าพอเราตัดสินใจมาทำโอกาสตัวนี้ครับพี่มองว่ามันมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ย
อื ม
ไปต่อได้
อืม
อืม
มันมีเส้นทางให้เราเนี่ยไปต่อได้ในด้าน connection ต่างๆก็เลยลองทำ
อืม
เห็นว่าสังเกตพี่จะใช้คำว่าลองทำบ่อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ไม่รู้
อืม อืม
เป้าพอยต์หลักของพี่อ่ะไม่ได้เป็นเป้าหมายของพี่เนี่ยไม่ได้ลงว่าจะต้องทำงานอะไร
อืม
แต่เป้าหมายของพี่คือพี่จะต้องมีเงิน1 ล้าน พี่จะต้องมีนู่นมีนี่ดูแลครอบครัวได้นู่นนี่นั่น
อืม
คือเอาเป้าหมายเป็นหลัก
เพราะนั้น ใช่เอาเป้าหมายเป็นหลักแล้วงานเนี่ยครับค่อยปรับเปลี่ยน
อืม
พี่เลยมองว่าปลายทางเนี่ยครับเราไม่เปลี่ยนเป้าหมายครับแต่เราเปลี่ยนวิธีการไปถึงเป้าหมายได้
อืม
อืม
ขอแค่มันไปถึงแล้วมันสุจริตนะในมุมพี่
อ่า
อืม
ไม่เทาจนเกินไป
อ่า
นึกออกว่า
อืม
ก็เลยได้เป็นอาจารย์แล้วพอหลังจากที่สอนในช่วงซัมเมอร์3 เดือนเด็กติด ชอบ
อืมติดอะไรพี่
ติดพี่ไม่ใช่ติดเรียนฮะรู้สึกชอบ
อ๋อติดเรียนติดใจติดใจ
รู้สึกชอบว่าเฮ้ยมันพี่มองว่ามันเป็นความใหม่
เออ
มันมีความสด
อืม
อ่า
มันเป็นความสดแต่นะช่วงเวลานั้นน่ะพี่ต้องบอกอย่างนี้
อืม
ไม่ถึงเด็กสด
ก่อนตอน เด็กสดไม่ใช่ ช่วงเวลานั้นน่ะ <coughs> โชคดีตรงที่ว่าพี่เป็นอาจารย์เร็ว
อ่า
อ่าอ๋ออายุมันก็จะไม่ห่างกับ
ที่เล่ามาทั้ง พอฟังที่วัดพูดเนี่ยถึงได้เข้าใจว่าที่วัดจบตอน20 พี่ก็เช่นเดียวกัน
เออ อ่
อ่า
ตอน
า
ที่พี่เล่าทั้งหมดประสบการณ์งานทั้งหมดเนี่ยตอนเป็นอาจารย์เนี่ยพี่เพิ่งจะ เป็นอาจารย์ตอนพี่22 21 ย่าง
โห
เอาเหรอ
22 ใช่เพราะนั้นเนี่ย
แล้ว เด็กเขาอายุเท่าไหร่
ก็อย่างที่บอกไงเด็กก็จะแถวๆ19 20
อ๋อมันอ่ะอ๋อมันก็
ก็เด็ก
ใช่
จะไม่ห่าง
ก็สดดิ
เด็กก็สดเราก็บอกอายุเด็กไม่ได้ด้วย
อ่า
เราก็บอกอายุเด็กไม่ได้ด้วย
เออ
แล้วเด็กเขาคิดว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่กัน
เพราะตอนนั้น เขาก็คิดว่าเขาก็คิดว่าอายุเยอะกว่าเขาอยู่แล้วเพราะว่าใน
อ่าอ่าอ่า
เออ
มุมของ
นักเรียนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นักเรียนเนี่ยเขามันคงไม่มองเฮ้ยอาจารย์อายุกู1 ปีเองว่ะ นึกออกว่า
เออเออเออเข้าใจ
อ่าอ่า
จำ
เข้าใจ
คิดดูว่าจำแม้กระทั่งวันทำงานได้ครับสมัคร
อ่า
อ่า
งานงานเนี้ยได้ทำครั้งแรกวันที่1 พฤษภาคม 51
เออ
เย
เอ๊
้
เจ๊เค
โรงเรียน
51
นะครับ
เรียน
เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
โหโคตรนานอ่ะนี่12 ปีแล้วเหรอ
ไม่น่าเชื่อใช่
อ๋อนี่เป็นอาจารย์มาแล้ว12ปี
ไม่น่า ใช่
อ่าโอ
โอ
ก็
เค
้
ถ้าเกิดตอนนี้ตายก็ขอเครื่องราชได้แล้วเรียบร้อยนะครับมีเครื่องราชหัว
ไอ
เอ้
้
ช้างเรียบร้อยแล้ว
ยได้ครึ่งล้านเลยเหรอ
ใช่ครับมีขอ
ทรงพระ
ขอได้ฮะ
อะไรนะ
เจริญ
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์
โอเค
หัวช้างเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะต้องพูดอะไรกล้ามาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะเอาเล่นเลยเหรอ
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคกล้ามากกล้ามากจานกล้ามาก
นะครับ
เออขอบใจ
อ่า
เขาบอกว่าเล่นได้เขาบอกว่าเล่นได้นะครับ
อ่าโอเค
อย่าแบนพี่ก็พอแล้ว
โอเค
ทีนี้เนี่ยชีวิตหลังอาจารย์ต่างหากที่มันสำคัญ
อืม
เพราะว่าเหตุที่ทำให้เราทำงานหลายงานได้คือตอนชีวิตอาจารย์
อืม
อื
เพราะว่า
อืม
ม
เราได้สิ่งที่ตอบแทนมาคือเรื่องของเวลาจริงๆใช่ครับเพราะว่า
เหรอ แล้วพี่ไม่ต้องทำแบบเอกสารขอแบบเลื่อน เลเวลอาจารย์อะไรเงี้ย
ตอนนั้นโชคดีที่ผมบอกว่าโอกาสมันเข้ามาเพราะว่ามหาลัยที่เราไปทำเนี่ยมันดันเป็นวิทยาลัยตอนแรก
อืม อ๋อโอเค
เขาไม่ได้พรูฟในเรื่องของ เรียนป.โท
อืม
แต่ปีที่พี่เข้าไปดันเป็นปีที่ทำมหาลัยครั้งแรก
อ่า
พอจบปีนั้นปุ๊บปีต่อมาพี่ก็เลยเรียนโทเลย
อ่าโอเค
บังคับเรียนโททันทีใช้คำว่าบังคับเรียน ถามว่าเรียนสำคัญไหมก็จริงๆถ้าบอกน้องๆเลยนะจะอยากเรียนต่อนะถ้ามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับเรียนอาจจะเอาไว้หลังได้นะฮะถ้าไม่ได้มีเป้าหมายเป็นอาจารย์นะครับขอวิชาการอะไรแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดแต่คุณจะมีเป้าหมายเป็นอาจารย์เนี่ยครับเรียนต่อเลยครับอันนี้คือเรื่องที่ดีโอเคป่ะโอเคป่ะ
อืม เออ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 
โอเคโอเค
ก็จะตอบปอโทตรงนั้นเลยแล้วก็เริ่มทำงานมากกว่า1งานเนี่ยครับตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อื
เพราะว่ารู้เลยว่าเงินเดือนอาจารย์เนี่ยครับ
ม มันไม่พอ
ไม่เพียงพอ
อืม
เพราะได้เวลาแต่มีเวลาว่าง
อาจารย์เริ่มต้นเท่าไหร่อ่ะอยากรู้
เริ่มต้นนะครับตอนเริ่มต้นคือ 18,000
อืม
อืม
แล้ว10 ปีผ่านไปก็ยังคง 18,000 ครับเอาแค่พูดเล่นนะครับก็นั่นแหละ ก็เรารู้เลยว่าชีวิตไม่ง่าย
อ่า
กับชีวิตด้านเนี้ย
อ่า
เราก็เลย มีโอกาสเข้ามาอีกก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับไม่ระบุชื่อแล้วกันแต่เขาแนะนำให้เราไปสอนที่บ้านสมเด็จ
อืม
อ่า
เพราะว่าต้องการอาจารย์ด้าน 3D Developer พอดีเปิดคณะใหม่
อ่า
อืม
โทรคมนาแอนิเมชันและการสื่อสารหรือสักอย่างหนึ่งนะครับตอนนั้นก็มีโอกาสได้ไปสอนที่บ้าน
อืม
อืม
สมเด็จแล้วก็ บ้านสมเด็จก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยครับได้ไปศึกษาดูงานที่โตเกียวแอนิเมชัน
โอ้โห
โอ้ยเจ๋งว่ะ
นั่นคือใบเบิกทางแรกของเราเลยนะครับที่ได้สอนกลุ่มนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับ อาจารย์เกมที่เก่งๆ
อืม
ในแบบมข.ก็ดีมช.ก็ดี นะครับโอกาสตรงนั้นก็คือทำให้เราได้ไปเปิดตัวงานของเราที่โตเกียวแอนิเมชันกับ2 ครับในโอกาสได้ทำเกมใน
อืม อืม
Apple Store ครั้งแรกนะครับชื่อว่า iBug นะครับ
อืม อืม
รู้เลยว่า ทำเกมเนี่ย จริงๆจังๆที่แบบทำกันอยู่ 2-3 คนเนี่ยก็ไม่ง่ายแล้วการได้เงินมาก็ไม่ง่าย
อ่า อืม
นะครับเพราะว่าทาง
อืม
Apple เนี่ยเขาก็มีการหักหัวเราหักหัวคิวเรา
ใช่ใช่หัก
หักเยอะป่ะ
ก่อนที่มันจะมาถึง 30% โดยประมาณ
30 เยอะแทบไม่เหลืออะไรเลยอะจริง
นะครับส่วนงานโตเกียวแอนิเมชันก็เป็นใบเบิกทางให้เราได้ไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานที่เป็นที่เล่าให้ฟังว่าเป็นแฟนกับคนเบลเยียม
ๆอืม
ก็เป็นใบเบิกทางต่อมาก็คือคนเบลเยียมที่เป็นแฟนของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้เราไปทำงานออกแบบ ร้านอาหารให้ที่สุขุมวิท33เป็นร้านอาหารจีน
อืม ซึ่งนี้ก็เป็นเหมือนพาร์ทไทม์เป็น side job เป็น side job
เป็น พาร์ทไทม์เป็นงาน เป็น job เลยแต่เป็น job ที่แบบเริ่มได้เงินก้อนเริ่มเห็นเราก็เลยรู้สึกว่างานอย่างเงี้ยแหละแม่งเป็นงานที่ดีสำหรับ
เออ
อืม
เรา
อืม
พอทำแล้ว
ก็คือตอบโจทย์เพราะว่าพี่อยากแบบสุดท้ายแล้วพี่อยากได้แบบเงินภาพรวมมากกว่านั้นแบบอ่ะอาจารย์ได้เวลาแล้วเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยพี่มีเวลาพี่เอาเวลาไปทำเงินยังไง
ใช่ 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 ใช่
เออ
พอหลังจากจบงานนี้มันก็เป็นใบเบิกทางต่อไปอันนี้แบบเล่าคร่าวๆเลยนะฮะก็คือคนเบลเยียมก็เริ่มแนะนำคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเนี่ยครับก็
ไปแนะนำ
ให้เราเนี่ยครับได้มาจับงานแรกก็คืองานทำออนเซ็น
อ่า
ก็ตอนนั้นก็ทำให้เราได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นทุกปีนะครับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับประมาณ
อืมก็คือไปดูงาน
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงเมื่อ2 ปีที่แล้ว
อืม
นะครับเนี่ยทุกปีผมต้องไปญี่ปุ่น นะครับอย่างน้อยๆ1ครั้งเพื่อไปดูงาน
อืม
เพื่อไปศึกษาดูงานที่นั่นไปดูงานที่บ้านคือไปแช่น้ำพุร้อนนะฮะ
อืม
ไปแช่ออนเซ็นเพราะนั้น
ไป
ชิล
เนี่ย
ไปดูงาน
ชิล
ใครอยากรู้นะครับบ่อไหนเป็นบ่อรวมบ่อไหนเป็นบ่อแยกนะครับศึกษาได้ คุณเล่นนะครับก็มีโอกาสเนี่ยครับได้ทำแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานใหญ่อย่าง ทำของ Estée Lauder
เฮ้ยอยากถามอ่ะอยากถาม
ครับผม
แล้วบ่อรวมชายหญิงอ่ะกับบ่อแยกชายหญิงอ่ะมันมีความรู้สึกตอนจานเข้าไปลงอ่ะจานมีความรู้สึกแปลกยังไงบ้างแบบแตกต่างยังไงบ้าง
เขินฮะเขินใช้คำว่าเขินก่อน
เขินนะ
เขินมันต้องเขินอยู่แล้วครับเขินแต่ถามว่าแปลกไหมเหรอมันก็แปลกสำหรับเราเนาะเพราะเราไม่
อ่าโอเค อ่า
อืม
เคยแบบไปอาบน้ำรวมกับใครเราคิดอย่างนี้ฮะ
อ่า
ใช่ป่ะแต่มันคือวัฒนธรรมของเขาพอเขารู้สึกไม่แปลกเราอยู่ไปเรื่อยๆเราก็ไม่แปลกด้วยก็ได้
อืม
แล้วมันมีแบบ
อืม
คู่แบบแฟนกันแบบเดินจับมือกัน
มี
เดิน
ใช่มี
แล้วเขามีทำอะไรมากกว่าจับมือกันปะ
ก็ เก็บไว้ EP หน้านะฮะ
เอ้ยเก็บไว้อีกทีหน้าเหรอเออโอเค
ก็มีแหละนะแต่ก็ตามเรื่องตามราวแต่โอกาสเนี่ยครับทำให้เรา
ตามเรา
ได้เจอคนเยอะขึ้นไง
อืมอืม
พอมันมีโอกาสได้เจอคนเยอะขึ้นบริษัทญี่ปุ่นเขาเห็นเราผ่านงานตรงนี้ก็เริ่มไปแนะนำคนต่อครับไปทำคอนโดที่
อ่าอ่า
อ่า
โคราชไปทำนู่นทำนี่ต่อนะครับมันก็เลยเป็นใบเบิกทางให้เราเยอะขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสำหรับพี่พี่จะสรุปอย่างนี้
อืม
โอกาสครับสำคัญกว่า ความรู้ที่คุณมีครับ
อืม
คุณต้องรู้จักเป็นคนที่สร้างโอกาสให้กับตัวเอง
อืม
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 ใช้คำนี้คุณจะพูดว่า คุณไม่มีความรู้หรือคุณไม่มี connection พี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มี connection ครับแต่มันเริ่มต้น
อืม
อืม
จากการที่เราไม่ปฏิเสธโอกาสต่างหาก
อืม
นะครับเราไขว่คว้า
อืม
เรามี skill ในการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยสำหรับพี่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบไม่ได้เด็กสายเรียนหรือว่ามีความสามารถมากมายนะครับมีความสามารถระดับ basic ตรงกลางแล้วกันนะครับอยากให้เรามีความสามารถในการสร้าง
อืม
skill สร้างโอกาสให้กับตัวเองขายของขายตัวเองให้เป็นครับ
อืม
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 ต้องขายตัวเองให้เป็นในโอกาสที่เราสามารถขายได้ด้วยไม่ได้เป็นการยก
อืม
อืม
หางตัวเอง นะครับสำหรับพี่ประมาณนี้
อืม เออเพราะว่าถ้าฟังการกดพูดแบบเรื่องโอกาสนี้จริงๆก็ฟังของกูมันก็เออมันก็ใช่แหละจริงๆถ้าวันนั้นน่ะวันที่รุ่นพี่ชวนไปทำงานหรือว่าวันที่อีทิโก้โทรมาแล้วให้ไปสัมภาษณ์เงี้ยแล้วแบบเราไม่ไปเรายัง
เป็นการ
stick อยู่กับแบบอย่างเดิมที่เราจะทำอย่างเงี้ยกูอาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้กูอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้
ใช่
อืม
เออมันก็แบบคือสุดท้ายไม่ว่าแบบอย่างที่พี่กดบอกคือแบบโอเคในถ้าสมมติว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้มีต้นทุนทางบ้านไม่ได้เรียนเก่งไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นคนกลางๆอย่างเงี้ยอาการแบบโอกาสเข้ามาแล้วคุณต้องคว้าไว้อันนี้หรือว่าแบบหรือว่าคุณไม่อย่านั่งรอโอกาสคุณต้องสร้างโอกาสเองนี่เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าต่อให้คุณมีต้นทุนหรือว่าคุณเรียนเก่งหรืออะไรก็ตามแต่เมื่อโอกาสมันเข้ามาแต่ถ้าคุณไม่คว้าไว้อะคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเหมือนกันนะว่าโอกาสมันอาจจะไม่เข้ามาหาคุณอีก
ใช่ ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นแบบในการเรื่องโอกาสเนี่ยก็ต้องดูกันดี
อ๋อต้องฝากใช่ไหมครับสุดท้าย
อ่ะอยากฝาก
อย่าลืมนะครับว่า
อยาก
พี่เอง
ดูอยากทำนะเนี่ย
ลื
เออ
มไปนะครับว่าปัจจุบันนะพี่เองก็มีเพจนะครับ
ขายของ
อ่ะ
นะมีเพจในการ stream เกมด้วยนะครับเพราะว่าเป็น
อืม
hobby ที่ชอบนะครับไปติดตามกันได้นะครับที่
อืม
Maboro Channel นะฮะ
เอาโร Channel
MABORO นะครับแล้วก็
อยู่ช่องทางไหนครับ
อยู่ทางสีฟ้าครับ Facebook นะฮะ
โอเคครับ
Facebook โอเคเดี๋ยวมึงอย่าลืมเอาลิงก์ของพี่กลไปใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้วย
นะครับ
เออได้เดี๋ยวกูจัดให้ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกัน
เวลาล่วงเลยไปอย่าง
แม่งเกือบชั่วโมงนึงอ่ะ
เฮียไลฟ์กูว่าถ้าตัดเป็นไอ
2 part เหรอ
ต้องตัด2 part ว่ะในเอาไปใส่ในไอ้นั่นอะอะไรนะ Spotify ใน Apple อะ
โอเคได้เดี๋ยวตัดให้
ลองดูถ้าตัดไว้ถ้ามึงขี้เกียจก็ใส่ไปเลยอันเดียว
โอเคได้
1 ชั่วโมง
ไม่กูตัดได้เหรอ
เพราะว่าคนฟังกูว่าเขาน่าจะหลงเข้ามาถ้าใครจะฟัง1ชั่วโมงอะ
โอเคได้สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับก็
ประมาณนี้ก็ขอบคุณพี่กดจันกดที่มา ร่วมแชร์ประสบการณ์มันๆกับเรา
ครับ
เนาะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเทปหน้าผมอยากจะฟังเทปออนเซ็น
ผมก็อยากไปฟังผมก็อยากไปฟัง
น่าจะมัน
โอเคครับได้ครับนั้นเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดี
โอเค ได้ครับ
บ๊ายบายครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ว่าลืมไหว้สวัสดีครับ
<laughs>
เรียนท่านผู้ฟัง ตอนนี้ทางทีมงานของเราได้สร้าง Facebook Page ที่มีชื่อว่าฟังกูก่อนเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่มีข้อเสนอแนะ คำติชม หรือเรื่องไหนที่อยากให้พวกเราพูด สามารถส่งข้อความมาที่เพจเราได้เลยครับ ทางเราจะยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นของคุณ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Podcast ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบรายการฟังกูก่อนของเรา โปรดติดตามตอนใหม่ๆของพวกเราทุกวันจันทร์และวันพฤหัสในแต่ละสัปดาห์ และสามารถฟังพวกเราได้ในช่องทางต่างๆ ทั้ง Spotify Apple Podcast YouTube Podbean และ Blockdit กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้เลยนะครับ